สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์พบกับคนเก่งคนดังครูสอนกีฬาวันนี้เป็นครูสอนพิลาทิสครับคุณวิทูลธนบัณฑิตกุล
สวัสดีครับครูบอลนะครับวิทูลธนบดิตคุณอายุ 35 ปี เป็นครูสอนพิลาทิสอยู่ที่โยคะ แอนด์ มีครับ พิลาทิสคือการออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายนะครับแต่ว่าพิลาทิสจะให้ความสำคัญกับช่วงแกนกลางลำตัวเป็นหลักนะครับซึ่งหมายถึงหน้าท้องแล้วก็แผ่นหลังนะครับพิลาทิสเกิดจากคุณโจเซฟพิลาทิสคุณโจเซฟพิลาทิสเนี่ยเป็นทหารแล้วเขาก็ใช้การออกกำลังกายที่เรียกว่า contrology นะครับคือการเคลื่อนไหวกึ่งกายภาพบำบัดซึ่งเชื่อมต่อท่ากับลมหายใจนะครับคุณโจเซฟเนี่ยใช้ contrology นี้ในการบำบัดร่างกายของเขาเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บจากสงครามนะครับเวลาผ่านมา contrology ได้รับการ adapt เป็นพิลาทิสนะครับซึ่งมันจะเป็นการออกกำลังกายที่กึ่งวิทยาศาสตร์มากขึ้น พิลาทิสเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแบบเลยนะครับแต่ว่าที่ได้รับความนิยมที่สุดคือ 2 แบบคือ 1 เล่นกับ mat mat คือเสื่อโยคะนะครับหรือว่าพื้นอย่างที่ 2 ที่ได้รับความนิยมมากก็คืออุปกรณ์ใหญ่เช่นเครื่อง Reformer Ladder Barrel หรือว่า Cadillac หรือว่าเครื่อง V2Max นะครับซึ่งเครื่อง V2Max เนี่ยมันจะผสมผสานระหว่าง Reformer กับ Cadillac ไว้ด้วยกันเครื่อง V2Max นี่นะครับมันจะทำได้ หลายท่าหลายทิศทางนะครับซึ่งสปริงของ V2Max เนี่ยจะเป็นสปริงที่จะไม่เหมือนกับการออกกำลังกาย การยกเวทนะครับหมายความว่าเวลาเราฝึกพิลาทิสเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะแข็งตัวเกร็งแล้วก็ยืดในเวลาเดียวกันจะไม่เหมือนจากการเล่นเวทก็คือกล้ามเนื้อมันจะไม่แข็งไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ การเผาผลาญแคลอรี่นะครับของการฝึกพิลาทิส 1 ชั่วโมงนะครับเราจะเผาผลาญสักประมาณ 250-300 แคลอรี่อาจจะไม่ได้มากมายนะครับใน 1 ชั่วโมงหลักของพิลาทิสอย่างหนึ่งคือ quality over quantity ก็คือคุณภาพของการฝึกสำคัญกว่าจำนวนครั้งนะครับเราบริหารกล้ามเนื้อทั้งมัดใหญ่ทั้งมัดเล็กด้านในนะครับดังนั้นพอกล้ามเนื้อเราหนาแน่นขึ้นกระบวนการเผาผลาญตลอดทั้งชีวิตทั้งวันมันจะดีขึ้นนะครับจะไม่ใช่แค่ใน 1 ชั่วโมง คือพิลาทิสเนี่ยมันจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อมัดที่เราไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับคือเวลาฝึกแต่ละท่าเนี่ยเราต้องทำให้ถูกต้องใช้กล้ามเนื้อมัดที่ถูกต้องนะครับครูสอนนักกีฬามาหลายคนบางคนเป็นนักเพาะกายนักวิ่งพอมาฝึกตรงนี้เขาจะเห็นข้อด้อยของตัวเองนะครับเช่นว่าที่แขนแข็งแรงส่วนนี้แข็งแรงส่วนนี้อาจจะไม่แข็งแรงพิลาทิสเรา work ทุกมัดนั่นคือเสน่ห์ของการฝึกครับ ครับฝากสำหรับผู้ที่สนใจฝึกพิลาทิสนะครับมาพบกับบอลได้ที่โยคะ แอนด์ มีครับ ครูแนะนำให้ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างต่ำอาทิตย์ละ 3 วันนะครับพักผ่อนให้เพียงพอและทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ขอบคุณครับ